จะเอ๊ะ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อมื้อนี้อยู่ใช้ลูกอยู่ใช้อยู่ในรถอะทุจ้ากันทุจ้า ทุจ้า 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 มาถามพ่อบ่ บึนบึนบ่ลูกบ่มื้อนี้มาบึนบึนบ่อีหละขี่บึนบึนบ่มื้อนี้บ่ บึนบึนบึนบ่มื้อนี้บ่ บึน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  อะไรกินบ่ บึนบึนบึน บึน ใช้พ่อบุญได้ใช้พ่อบุญเฮานะ ใช้พ่อบุญได้ พ่อบุญถ่ายคลิปอยู่เฮือนเอื้อยเอื้อยยังเอื้อยดิ่งดิ่งบ่เอื้อยยัง เฮือนเอื้อยดิ่งดิ่งบ่ เด้ เฮ้ เฮ้ ไปไป ไปเฮ้ย กัดมือนะ กัดมือนะ ดิ้ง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  อืม มากับ พ่อบุญวันนี้มานำพ่อบุญพี่น้องไอ้น้อง มากับหน้าพาพร้อมพ่อบุญแม่จ้อยอาทองไม่ได้มานำพี่น้องเนาะบ่มีผู้ทับอ้ายสายทิศเข้าห้องเฮียนเลยอาทองไม่ได้มานำสมาทิศวันเสาร์ สิได้มานำอยู่ นมอีหลามาหน่อยใช่บุตรบ่รถพอจัง พ่อบุญสิให้เจ้าเลยพ่อบุญสิให้เลยอาจารย์จาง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 บ่นี่ช้างหน่วยบ่ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่รู้ ช้าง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  บ่มีเอาเนี่ยมาจัง อ่ะบึ้นบึ้นเยอะบึ้นบึ้นเยอะบึ้นบึ้นบึ้น บึ้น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 มาดูอ่ะ โอ้มาใช้เหมือนมาใช้บอกปลาลุงเนาะบอกปลาลุงเนาะ บึ้นบึ้นมาลูกบ่มาบึ้นบึ้นมาลูกบ่ หืม ใช่ พอนะ พี่พี่พอมาอยู่ ห้องดู ห้องดู พ่อบุญแล้วละบ่ แล้วละบ่พ่อบุญจ้ะ อืม ให้ลงไปพูดจะนางให้ไม่ตู้ไป พูดจะนางให้ไม่ตู้เด้อ พูดจะนางให้ไม่ตู้เตี้ยเด้อ เตี้ยแกงยังไม่ใช่จะนางนี่นี่ไง จะนางได้จ้ะ ได้ ติ๊ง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 ตะหน่อยหน่อยตะหน่อยหน่อยตะหน่อย จ๊ะอี จ๊ะอี บุญบุญบ่บ่มาบุญบุญน้ำพ่อบุญบ่ บ่ลูกบ่ บุญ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  บุญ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  ตะติงติงตะติงติงตะติงติงติงตะติงติงติงดิงดิงอะไรดิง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  งามบ่งามบ่เฮือนเอื้อยงามบ่ เฮือนเอื้อยสีดังสีเขียว สีแม่จ่อยมากเลยดังคานี่งามบ่ มามามื้อนั้นเพิ่นยังทันมาแล้วพี่น้องเนาะมามื้อนี้เพิ่นสาบแล้วเบิดเลย ติดบานเลยเนาะ ยังเหลือแต่บานใหญ่อยู่ยังบ่ได้ติดเลย ยังเหลือบานใหญ่ เต็ง เต็ง อะจุดๆๆอู้เฮ็ดยังนะกำปั้นยังนะ กำปั้นยังทุจานไหมทุจานไหม บึ้นบึ้นมาดูบ่ บึ้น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 บ่ บึ้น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  เบิ่งแม่ยับเข้ามาอึ๊บอ่ะ อ่ะบึ้นบึ้น บึ้นบึ้น บึ้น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  เบิ่งแม่มึงให้ เบิ่งแม่มึงให้หูนะ คือคือเก่าลูกเลี้ยให้เบิ่งแม่มึงให้ คันบ่ หืม คันแหงบ่ ห้องแม่พอบุญ ผู้ใดไปขึ้นหลังคาพุ่นอีหล่าเห็นบ่ผู้ผู้ผู้วัดวัดพี่พี่ อีหล่าเห็นบ่ อุ้ยขึ้นสูงแท้นี่ ขึ้นขึ้นต่อสายไฟเนาะน้องเนาะ เดินสายไฟนี่ไปใส่เฮือนเรา พอเดินใกล้ๆนี่พอบุญว่าว่าสี่ล้านปลายเพราะแพงพี่น้องเนาะ แนวเฮ็ดบ่เป็นมันก็ได้แพงพี่น้องเนาะ แนวเฮ็ดบ่เป็น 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 เออนี่บนนี่ก็มีนี่นะนี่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  เฮ้ย ช่องหาพ่อบ่ ช่องหาพ่อบ่ หึ เฮ้ยกัดมือหน่อยค่ะกัดมือหน่อยนะ กัดมือหน่อย เบิ่งเบิ่งอ่ะ เย็นบ่ เย็นบ่ หึ เออโรยล่ะไปสิเออ โดย มาดู โดย ช่างดิ ช่างดิคนหน่อยๆหนึ่งจงจงจ้าง เบิ่งเบิ่งเบิ่งชงช่างยาว ชวนพ่อบุญเออชวนพ่อบุญชวนพ่อบุญไปเลาะแคมคลองบ่ ชวนพ่อบุญไป พ่อบุญถ่ายคลิปแล้วชวนพ่อบุญเด้อ ไปดินสไลเดอร์บ่ คนน้อยๆนี่จะไปดินสไลเดอร์บ่ คนน้อยๆบึ้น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 บ่นี่บ่ เออ จ๊ะ หืมจ๊ะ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  อันนี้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  ห้องไป ห้องพอครับไป เฮ้ยนี่หน้าคนนี้หน่อยเต็มหน้าจอเลยนี่ คนนี้หน่อยเต็มหน้าจอแล้ว เต็มหน้าจอแล้วคนนี้หน่อย ว้าย ใช่ บึ้น บึ้นบึ้นบึ้นตาหน่อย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 อ่ะตบมือตบมือตบมืออ่ะตบมือเด้อตบมือเด้อกินส้มกินแตงแตง ตบมือเด้อกินจมบักผ้ากีตาไก่น้อยก้อยนกยูง ก้อยนกยูง ตบมือเด้อตบมือเด้อกินส้มผักปลากินตาไก่น้อยกินก้อยนกยูง ยูง ตึง ตื้อตื้อตื้อตึง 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 ตึง ตึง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  ตึง ใช่ เห็นบ่ ใช่ดอก พอบุญนะ พอบุญนะโนมา เอาเต้นเอาเต้นเต้นให้ป้าลุงพ่อพ่อให้ป้าลุงมึงอยู่ตะหน่อยหน่อยตะหน่อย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  ตะติงติงตะติงติงตะติงติงติงตะติงติง ติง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  แปะแปะอะตุจ้า อะตุจ้า อะตุจ้า ตุจ้าอะไรก็ให้ได้ ให้ เบิ่งเบิ่งแม่สิเปิดให้เบิ่งนี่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  ว้าว ว้ายมียัง เมียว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  เมียวเมียวมีปุ่มพ่อบุญ มีปุ่มพ่อบุญ อันนี้ ปึ๊บ เฮ้ย กัดมือเด้อ กัดมือเด้อ กัดมือหน่อยเด้อ ห้องไปห้องไป ห้องพ่อไป ห้องพ่อบุญไป ห้องพ่อบุญไป ป้าป้า นี่นี่น่ะน่ะพ่อเขาลงมาเลยนะ บ่เห็นว่าพ่อบุญ ว่าพ่อบุญห้องดูป้าป้า พ่อบุญ พ่อบุญเอ้ยแล้วละบ่ ถามพ่อบุญดู ถามพ่อบุญดู แล้วละพ่อพ่อบุญ พ่อบุญเอ้ย ใช่ เนมึงพ่อเพิ่นพี่น้องอะเนาะ พ่อบุญ พ่อไปมาพ่อไปยังมา ห้องดูห้องดู ป้าป้า ป้าป้าเอ้ย ห้องไหม ห้องไหม กลางห้องบ่ เออ ห้องดู พ่อเอ้ย พ่อ ห้องไหม พ่อเอ้ย นี่ นี
ไป่ ตื่นนะเว้ย
ตื่นแล้ว
ตื่นนะเว้ย
ตื่นแล้ว
เฮ้ย
พ่อไปมาพ่อไปมา
เฮ้ยสบายดีพี่น้องเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แม่มึงพ่ออยู่ห่างกลางห้อง ไป
เฮ้ย
ไปไปไป บึนบึน
เฮ้ย
พ่อบุญขับบึนบึน
เฮ้ย
อืม
ห่อนเด้ ห่อนเด้ ห่อนเด้
มันระเบิดเองมันระเบิดเอง
ระเบิดเด้
อย่างนี้อย่างนี้มันระเบิดมันระเบิด
ตึม ตึม
อย่างบอก
ตึม เสียไม่รู้ สายใหญ่นะสายใหญ่สิ
บึนบึน พานอน พานอน
ไป
นอนได้อย่างไร
ยางแคมของปะ
อ่ะพอให้สิพาไปเที่ยวแคมป์ของบ่ บ่นี่บ่ โอ้จริงจริงจริง
มันเข้านะแดตายไว้ใช่
อืม ไป
หอมแต่เก็มหน่อยๆ เก็มหน่อยๆนี่หอม
หอนเด้หอนเด้
ว้าย อึบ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  อีหลาบ่ได้ไปถางหมู่ป่านะเดินเฮาหกแล้วจักเดินเฮาบ่ หกแล้วไปจ้า อึบอึบอึบ
อืม
อึบอึบอึบดีใจได้โดดออก โดดออกแล้วดีใจ โดดออกแล้วดีใจ เฮ็ดกำปั้นเล็บเล็บเล็บว่ะ อืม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  ว้าย อุ้ยอุ้ย ขอบคุณเฮากะสิพาไปเลาะเข้มของสักเล็กสักหน่อยเนาะให้พี่น้อง กะเมื่อ อืม ว้ายเอานอนแบบว่า เอานอนแบบว่าอันนี้ เอออุ้ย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  อืม ว้ายว้าย ว้าย ว้าย เฮ้ย อืม ปุ๊บปุ๊บ สปะ เดี๋ยวแม่สิสต็อกคลิปมันก่อนปะ เวียนหัวแล้วแบบนี้เนาะโยกเยกโยกเยกโยกเยกแบบ ยิ้มไหมยิ้มไหมยิ้มไหมจ้ะยิ้มไหมจ้ะ อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม อืมไปสปะจบคลิปเลยก็ได้ปะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยป้าจ่อยขอบคุณขอบคุณนะดาเด้อที่เข้ามารับชมคลิปวาสนา ตาจุ่มจืนจ้ะขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้ว ก้าวเข้ามาสบายดีถูกจาไหมลูก บ่ถูกจาซ้ำ ไว้ให้บ่โอ้จิกจิกตัวเข่าตาแม่เมื่อกี้นี่เบิ่งเบิ่ง อุ้ย ฮะ ปะ